ยน แชร์วิแชร์แล้วค่ะมีโอกาสจะก้าวหน้าในงานไหม มีโอกาสนะที่เจ้าจะได้บัลลังก์นะ ขอบคุณมากนะวิ นะขอบคุณมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ขอบคุณมากสำหรับดอกกุหลาบ นะหกดอกขอบคุณมาก มีความก้าวหน้านะชีวิตคนเอาตรงๆนะ จะก้าวหน้าขนาดไหนก็ช่างอะ วันหนึ่งต้องเกษียณ เกษียณนี่อะไรรู้ไหม คือตั้งขึ้นขึ้นมาเองไอ้เรื่องเกษียณจริงๆคนเราน่ะตราบใดยังหายใจอยู่ตราบนั้นก็ยังทำงานอยู่เท่านั้นน่ะเพราะว่าคนที่ไม่ทำงานน่ะมันเฉา มันเฉาตายที่ผมเจอมาเฉาตายเฉาตายคืออะไรอ่ะมันเหงามันไม่มีเพื่อนนี่เรื่องจริง เลวเซ่ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เดี๋ยวอาจารย์โอทำมั่ง กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้า